สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเสี่ยจอมแมคโครสายเขียวนะคะ วันนี้ก็ ตักเที่ยวเหมือนเดิมนะคะ รถแมคโครก็สองคันนะคะ มียักษ์เขียวของเรานะคะ แล้วก็ซันนี่ร้อยสามห้านะคะหนึ่งคัน วันนี้นะคะเราจะวิ่งสองทางนะคะ ฝั่งนี้ก็คือวิ่งวิ่งลงแปลงใหญ่นะคะ แล้วก็ฝั่งซันนี่ฝั่งโน้นนะคะ จะวิ่งลง อ่าของเจ้าของที่นะคะ ฝั่งนี้ ของเจ้าของบ่อนะคะ ฝั่งโน้น ฝั่งนี้ก็ประมาณเก้าสิบเที่ยวนะคะ ก็เลยใช้รถวิ่งแค่สามคันนะคะ ฝั่งนู้น ส่วนฝั่งนี้ก็ วิ่งลงแปลงเลย จะใช้รถเยอะหน่อย วันนี้ก็มีสิบล้อมาด้วยนะคะ แต่ว่าสิบล้อไม่ได้วิ่งกับเรา ก็มาเอาดิน ถมที่ตัวเองนะคะ ฝั่งนี้ฝั่ง ฝั่งหลังบ้านฝั่งนี้นะคะ เอาอีกแล้ว ห่วย ฝั่งนู้นเอาอีกแล้ว เสียลิฟเอาอีกแล้ว คือติดดุแท้ ทำคอนเทนต์บ่ เขาอาจจะไม่ได้ติดจริงจังนะคะ เขาอาจจะทำคอนเทนต์อยู่ ฝั่งนู้นติดบ่อย ทีนี้ก็ต้องรอรถแมคโครตัก รอรถแมคโครตักใส่ดัมคันหนึ่งก่อนนะคะ ถึงจะ เดินไป ใส่ได้เนาะ เพราะว่าถ้าเดินไปเลยเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะคะ ของเราก็วิ่งไม่ไกลนะคะ วิ่งถมไม่ไกลก็เลย แป๊บเดียวก็มา คันนี้ก็จะเป็นน้าปุ๊นะคะน้าปุ๊ตัก อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะเอา หน้าแรกหน้าชั้นดินออกนะคะ เดี๋ยวเราพอเอาหน้าดินออกหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะขุดเป็นบ่อใหญ่เลยนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ก็คือมาที่นี่ที่เดียวก็คือจบไปเลย สองพัน กว่าเที่ยว สองพันห้าร้อย เที่ยว นะคะสำหรับงานนี้เนาะ โอ้ รถแมคโคร รถแมคโครยังไม่ว่างเอา เออ รถไถก็ได้บ้าง น่าจะเสร็จแล้วล่ะฝั่งนั้น เก้าสิบเที่ยวนะคะ น่าจะเสร็จแล้ว ทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะ รถก็จะไม่มีการรอแล้วนะคะ คือ อ่า คันไหนว่างคือเข้าเสียบได้เลย นะคะ เราก็ วิ่งไปเทได้เลยนะคะ ทีนี้ก็จะไม่ต้องรอละ อากาศ ดีนะคะ สบายไม่ร้อน เพราะว่าเราอยู่ใกล้พัดลมยักษ์นะคะ หนาวมาก หนาวเลยแหละ คือไม่ร้อนนี่คือลมตลอดเวลา โอเคค่ะ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามช่องเสี่ยจอมแมคโครสายเขียวด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะคะ กดปักตะไคร้นำเด้อ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้หนูได้ทำคลิปต่อๆไปอีกนะคะ ปักตะไคร้กันแน่เด้อ อ่าเดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยสิบล้อนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยสิบล้อนะคะ ดูนะคะว่าสิบล้อใส่กี่ตัก แต่ว่าของเรามันเป็นบุ้งกีใหญ่อยู่แล้วเนาะ อืมแล้วก็ตักอุ้มได้ด้วยนะคะ อยากได้เยอะๆเราจัดให้นะคะ แต่ถ้าติดจมมาเมื่อไหร่ค่ายู่ห้าร้อยนะจ๊ะ ตักใส่ดำสองร้อยแต่ถ้าติดจมมาเมื่อไหร่ก็ค่ายู่ห้าร้อย พูดเล่นนะคะ <laughs> โอเคค่ะ